รุ่นรวยไม่หยุดรวยไม่เลิกปี 35 นะครับรวยไม่หยุดรวยไม่เลิกปี 35 ตอนนี้นี่ก็จะมีเนื้อนวะโลหะด้วยครับนะองค์นี้เป็นนวะโลหะต่อโค้ดคมชัดครับ นี่คมชัดลึกนะจมูกโด่งเม็ดตรงเม็ดตาติดชัดนะครับ สร้างแค่ 2,000 องค์ครับรวยไม่หยุดรวยไม่เลิกปี 35 นะครับ นะเป็นที่นิยมนะครับ หมายปองของบรรดาลูกศิษย์ลูกหาพญาเต่าเรือนที่รักและบูชาพญาเต่าเรือนเป็นอย่างยิ่งเลยรุ่นนี้นะครับรวยไม่หยุดสร้างน้อยด้วยเนื้อนวะสร้าง 2,000 องค์ครับ แล้วก็ รุ่นปลดหนี้นะปลดหนี้รุ่นแรกปี 2536 องค์นี้เป็นเนื้อเงินนะครับ ต่อโค้ดด้านบนขวามือเป็นโค้ดเจดีนะคมชัดลึกนะครับคมชัดลึก นะแล้วก็จมูกโด่งนะครับผิวสวยเม็ดประสบงามนะครับ เม็ดตรงเม็ดตาคิ้วปากมือนะครบเลยครับปลดหนี้รุ่นแรกเนื้อเงินปี 36 นะครับ นี่สวยเลยสวยเลยครับ นะครับ ปลดหนี้แล้วก็มีรุ่นไหนอีก รวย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 ในปี 36 นี่รุ่นนี้ก็ได้รับความนิยมแต่องค์เนี้ย นะเป็นเนื้อสตังนะครับเนื้อสตังสร้างแจกกรรมการนะครับนี่จะตอก2โค้ดสตังเนี่ยมีทั้งตอก2โค้ดและตอก3โค้ดนะครับอันองค์นี้ตอก2โค้ดแล้วดูครับมีนิ้วหน้าตาครบนะครับ เนื้อสตังนะรุ่นรวยรวยรวยชื่อก็บอกแล้วบูชาเพื่อเสริมความมั่งคั่งร่ำรวยครับ <laughs> รวยรวยรวยเนื้อสตังแจกกรรมการปี 36 นะพร้อมเลี่ยมทองด้วยครับนี่งามๆเลยจ้ะพี่จ๋าองค์นี้ผิวออกประกายนะน้ำทองเยอะมากนะน้ำทองเยอะมากสวยสมบูรณ์จริงๆครับ นะสามรวยปี 36 ครับ นะแต่บางองค์เนี่ยจะมีคราบนะคราบน้ำมันรองบล็อกแม่พิมพ์แบบเยอะเลยนะดำๆดำๆนะรุ่นนี้เนื้อจะแข็งแล้วก็นิ้วจะติดนะนิ้วจะติดยากมากนะองค์นี้ยังมีปลายนิ้วนะถือว่าสวยเลยครับ มีคราบนิดหน่อยมีคราบนิดหน่อยคราบน้ำมันนิดหน่อยครับสวยๆสวยๆรวยรวยรวยเนื้อสตังแจกกรรมการปี 36 นะครับแล้วก็ ในปี 36 เนี่ย ก็จะมีพญาเต่าเรือนรุ่นนี้ครับที่ได้รับความนิยมมากอีกเช่นเดียวกันคือพญาเต่าเรือนรุ่นไตรมาสเล็กหรือไตรมาสเล็กพิมพ์เล็ก3แชะ นะปี 2536 ประสบการณ์3แชะนะคือยิงไม่แตกนั่นเองครับดูครับจมูกโด่งนิ้วครบนะผิวกระจกสวยมากนะครับ นะสวยจริงๆครับองค์นี้นะปี 36 นะครับ ไตรมาสนะพญาเต่าเรือนรุ่นไตรมาสพิมพ์เล็กเนื้อเงินปี 36นี่ครับ นี่ต่อโค้ดด้านหลังด้านบนขวามือนะครับเป็นเนื้อเงินนะบล็อกนิยมอุนอนนะสวยๆครับ ไตรมาสเล็กเนื้อเงินปี 36 ครับ แล้วมีอะไรอีก ในรูปแบบของพระปิตาก็มีนะในรูปแบบของพระปิตาก็เป็นพระปิตาพาโชคนี่ครับพระปิตาพาโชคและเป็นปิดทวารมหาอุดด้วยนะปิดตานำพาโชคลาภปิดทวารนะกันสิ่งไม่ดีกันสิ่งชั่วร้ายต่างๆที่มองเห็นที่มองไม่เห็นก็ดีนะครับปิดตาพาโชคมหาอุดนะครับเนื้อเงินปี 2535 สร้างไว้แค่ 1,000 องค์นะครับองค์นี้เป็นเนื้อเงินสวยสมบูรณ์จริงๆครับ นะกริบเลยครับทุกท่านนะปิดตาพาโชคเนื้อเงินปี 35 นะครับและในปี 35 ก็ได้สร้างเหรียญนี้ครับเนื้อเดียวด้วยนะเป็นเหรียญนะครับพระสมเด็จรุ่นสารพัดนึกนึกหวังสิ่งไหนก็สมปรารถนา นะปี 2535 สร้างแค่เพียงเนื้อนวะโลหะในรูปแบบของหล่อโบราณต่อโค้ดเป็นโค้ดปลดหนี้นี่ต่อโค้ดเป็นโค้ดปลดหนี้นะ ปี 35 ครับนะสวยมากนะพระสมเด็จรุ่นสารพัดนึกนะครับเนื้อนวะโลหะครับ นะไม่มีเนื้อทองคำไม่มีเนื้อเงินไม่มีเนื้อทองแดงนะรุ่นนี้นะครับยังไม่เคยเจอเลยนะครับนะตามตำราที่รู้ที่ศึกษามาก็มีเนื้อเดียวก็คือเนื้อนวะนะครับ นะแล้วก็ มีรูปถ่ายบูชานะวาระแรกอันนี้วาระแรกนะฮะต่อโค้ดนะโค้ดเดียวกันกับพญาเต่าเรือนนะสะดุ้งกลับกลับร้ายกลายเป็นดีปี 33 นะครับก็เรียกว่ารูปถ่ายบูชาวาระแรกนี้ขนาด 1 นิ้วครึ่ง นะปี 2533 นะครับนี่ด้านหลังปั๊มนะครับตราวัดไร่แตงทองนะครับ นะพร้อมกับสั่งทำกรอบทองคำ 90% ฝังเพชรแท้ให้ด้วย 2 เม็ดนะครับ นะเอาไว้ห้อยโชว์หน้าเสื้อสวยมากจริงๆครับ